วิกฤตขาดแคลนน้ำประปาบนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ตอนนี้ส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวยกเลิกจองห้องพักล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอสนับสนุนเรือบรรทุกน้ำจากจังหวัดภูเก็ตไปยังเกาะพีพีแล้วครับ ระบบน้ำประปาของบริษัทเอกชนบนเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่หยุดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาหลังอ่างเก็บน้ำแห้งขอดเบื้องต้นตัวแทนองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางก็รับปากกับชาวบ้านบอกว่าจะมีการประสานให้บริษัทเร่งจัดซื้อน้ำจากจังหวัดภูเก็ตแต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้านายสรรเพชรศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ขอรับการสนับสนุนน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งบนเกาะพีพีเร่งด่วนเนื่องจากขณะนี้ผู้ประกอบการที่พักโรงแรมรีสอร์ทร้านค้าร้านอาหารขนาดเล็กบ้านเรือนประชาชนที่ไม่มีบ่อน้ำบาดาลเป็นของตัวเองกำลังได้รับความเดือดร้อนขาดน้ำประปาอุปโภคบริโภค วิกฤตที่เกิดขึ้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจยกเลิกการจองที่พักโรงแรมโปรแกรมการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของจังหวัดกระบี่ในการประสานขอสนับสนุนเรือจากกองทัพเรือภาคสามบรรทุกน้ำครั้งละ หนึ่งแสนลิตรจากจังหวัดภูเก็ตไปยังเกาะพีพีเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ